แม่ชีจะเฉลยให้ฟังนะคะว่า โยมที่มาปฏิบัติธรรมจากความศรัทธาที่อยากจะหลุดพ้นจากความทุกข์ทั้งหลายเนี่ยมาหาแม่ชีแล้วก็นั่งเจริญวิปัสสนากรรมฐาน แล้วอัศจรรย์ของการ แสดงธรรมนะคะ ในแต่ละอาทิตย์จะมีคนเข้าปฏิบัติธรรมเป็นจำนวนเป็นพันนะคะ ท่านผู้ชมเชื่อไหมว่าในพันคนเนี่ยมีน้ำกันมาคนละขวด น้ำหมายถึงบุญนะคะ หมายถึงบุญที่มาอยู่รวมกันพันสมมติว่าพันหนึ่งพันคนก็มีน้ำพันขวดแล้วเกิดอัศจรรย์ว่านั่งกรรมฐานพร้อมกัน สวดมนต์พร้อมกันตรวจน้ำพร้อมกัน น้ำพันขวดเทไปที่ผู้ล่วงลับทั้งพันขวดทุกคน ไม่ใช่คนละขวด อานิสงส์ที่ยังศาสนาให้เกิดความศรัทธาขึ้นจากการรักษาศีลของผู้ที่มารักษาศีลแปด ทุกคนได้อานิสงส์ของบุญเพราะว่าปู่ย่าตายายที่ล่วงลับไปนะคะที่ล่วงลับไปจะอยู่ภพภูมิใดก็แล้วแต่จะอยู่ในภพภูมิของพรหมหรือสุทธาวาสไหนก็แล้วแต่พอลูกหลาน รักษาศีลอานิสงส์ไปส่งผลให้ปู่ย่าตายายมีอาภรณ์ประดับกายจากศีลที่ลูกหลานมาปฏิบัติธรรม แล้วก็พันธนาการของ นรกภูมิที่ปู่ย่าตายายล่วงลับไป แล้วสร้างกรรมไว้ในขณะที่เป็นมนุษย์มีชีวิตอยู่สร้างกรรมจากการเบียดเบียนผิดศีลผิดธรรมไว้ก็ต้องไปรับผลกรรมอยู่ในนรกภูมิตามภพภูมิต่างๆพอท่านมารักษาศีลพันธนาการทั้งหมดนะคะที่กำลังเผา แล้วก็กำลังทำงานอยู่เนี่ย แสงของศีลเนี่ยส่องลงไปเลยค่ะ ส่องลงไปทำให้ไฟนรกเนี่ย ค่อยๆมอดลง แล้วญาติที่ล่วงลับนะคะยกมือขึ้นมาพนมอนุโมทนากับลูกหลาน ท่านเชื่อไหมว่าตอนที่รักษาศีลแล้วนั่งกรรมฐานเนี่ย ศีลมันบริสุทธิ์ จิตมันก็บริสุทธิ์ถึงแม้มันจะสับสนวุ่นวายแต่นั่งกันเป็นแผ่นค่ะ นั่งกันเป็นแผ่นเป็นพันๆคนในพันคนก็มีมหากุศลจิตนะคะคนละนิดคนละนิดค่ะ ความนิ่งเนี่ยคนละวิเดียว สามารถดับไฟนรกได้ นี่คือแม่ชีอยากจะบอกท่านว่า ถ้าท่าน ยังมีขันธ์ห้าอยู่ท่านสามารถนะคะท่านสามารถแล้วอานิสงส์ของ ผู้ที่ปฏิบัติธรรมรักษาศีลแปดส่งไปถึงในนรกได้แล้วส่งถึงชีวิตเราได้ไหมส่งได้ค่ะ ผู้ที่ปฏิบัติธรรมอยู่เรื่อยๆรักษาศีลแปดอยู่เรื่อยๆ เราก็จะเห็นสองกรณี กรณีที่หนึ่งคืออำนาจแห่งศีลส่งผลมาให้ผุดผ่อง จิตใจผ่องใส แต่ถ้าในขณะนั่งขุ่นมัวนะคะ ธรรมชาติของจิตอะถ้าทุกเรื่องอะไรเวลานั่งอะมันก็จะไปทุกเรื่องนั้น อันนี้ไม่ได้ นะคะอันนี้ไม่ได้ต้องดูแต่ อาการเคลื่อนไหวของการพองยุบเท่านั้น แล้วก็ดูความเป็นไปของความคิดเท่านั้นแล้วก็ธรรมชาติของมนุษย์เนี่ยในนาทีนึงเนี่ยคิดไป108เรื่อง ไม่ใช่108เรื่องนะคะบางทีมันก็200เรื่องค่ะ คือในขณะที่คิดเนี่ย พอเป็นมหากุศลแล้วพอถอนสมาธิมา แล้วเราจะอุทิศบุญกุศลให้กับผู้ล่วงลับเนี่ย กรรมตรงที่เรานั่งแล้วเราไม่เป็นสมาธิโดยที่ไม่มีคนบอกกล่าวเนี่ยมันจะส่งผลให้เราโกรธง่าย เราเห็นอะไรเราก็โกรธเราได้ยินอะไรเราก็โกรธ แล้วก็ความโกรธเนี่ยมันจะทวีความรุนแรงขึ้น ถ้าเราไม่ยุติความคิดที่เรียกว่าส่งจิตออกข้างนอกมันก็จะทำให้เราเสียโอกาสและเสียเวลานะคะ การปฏิบัติธรรมไม่ได้ขึ้นอยู่กับ ความเงียบสงัดของสถานที่แต่เป็นที่ตัวเราค่ะว่าเราสามารถที่จะสงบใจเราได้เท่าไหร่ ในส่วนของแม่ชีเองแม่ชีไม่ ได้มีพื้นฐานจากการเจริญวิปัสสนาแต่ว่า พื้นฐานที่แม่ชีถูกสอนคือพื้นฐานให้ทำให้จิตนิ่งสงบจนเป็นน้ำ เมื่อจิตนิ่งสงบจนเป็น นิ่งจนเป็น ต้องเรียกว่าเอตทัคคะนะคะเพราะว่าพอจิตนิ่งเป็นหนึ่งแล้วก็เกิดสภาวะธรรมที่เรียกว่าสภาวะทิพย์นะคะ มีสามารถรู้วาระจิตผู้อื่นนะคะ สามารถ อันนี้สมถกรรมฐานแต่ฤทธิ์เหล่านี้ไม่สามารถช่วยอะไรแม่ชีได้เลยค่ะ ไม่สามารถช่วยให้แม่ชีหลุดพ้นได้ฤทธิ์ที่มีนะคะแล้วแม่ชีก็ยังพอใจที่จะอยู่อย่างนี้ เพื่อนำสิ่งที่มีสอนให้ผู้อื่นเนี่ย ได้มีแบบที่แม่ชีมี เราจะได้ช่วยกันนะคะทนุบำรุงพระพุทธศาสนาให้เป็นไป อย่างถูกต้องแล้วก็เรียบร้อยแล้วก็ตัวเรามีความสุขและสงบ อยู่ท่ามกลางความเป็นมนุษย์ที่ไม่ประมาท หลายๆท่านนะคะหลายๆท่านอาจจะไม่เคยรู้จักเลยว่า ความสุขในชีวิตคืออะไร แม่ชีจะบอกให้นะคะว่าวันใดที่เราไม่โกรธได้ วันนั้นเป็นวันที่เราเกิดใหม่ <laughs> วันใดที่เราไม่ยึดถือครอบครอง ไม่ยึดมั่นถือมั่นว่าอันนี้เป็นของเรา ถ้าเราวางไปได้อะไรบ้างล่ะที่เราจะไม่ยึดส่วนมากก็จะยึดอะค่ะบ้านกู <laughs> ไอ้นี่ก็ของกูไอ้นี่ก็ตัวกูคือเมื่อก่อนแม่ชีอ่านของพระพุทธทาสนะคะแม่ชีไม่เข้าใจเลย ตัวกูของกูนี่แม่ชีไม่เข้าใจเลยพอปฏิบัติธรรมถึงได้รู้ว่าทุกอย่างของกูทั้งนั้น นี้การมีครอบครัว พอไปอยู่ด้วยกันแล้วก็ยึดถือเป็นสมบัติ ซึ่งกันและกันคือจะไม่ให้ใครมองจะไม่ให้ไปพูดกับใคร ก็ขำนะคะบางทีวิ่งรถไป รถติดมากๆก็ ไปที่ซอยหนึ่งที่กำลังเปิด ท้ายขายของกัน รถมอเตอร์ไซค์วิ่งมานะคะสามีขับข้างหน้า มอเตอร์ไซค์ผู้หญิงขับไปข้างหน้า เห็นสามีมองจ้อง <laughs> จ้องมอเตอร์ไซค์ไปคนข้างหลังมีรู้วาระจิตว่ากำลังมองข้างหน้าอยู่ก็ เอามือจับหน้าหันกลับมาทางนี้ที่นั่งอยู่ในรถแม่ชีแบบอัศจรรย์ใจมากเลยว่า ในความยึดถือครอบครองเนี่ยมันสามารถเกิดขึ้นเกิดการทะเลาะเบาะแว้งกันได้ตลอดเวลา ถ้าเราเข้าใจซึ่งกันและกันแล้วก็ ต้องแบบว่าต้องใจกว้างนะคะต้องใจกว้างไม่ใช่ใจกว้างแบบ ยกให้ใครไปไม่ใช่ต้องให้ความเคารพซึ่งกันและกันไว้ใจกันแต่นี่คือการใจกว้าง ก็ ในนี้จะถามว่าการจะแนะนำให้คนเกิดความศรัทธาเข้าหาพระพุทธศาสนา เพื่อถือศีลปฏิบัติธรรมเป็นเรื่องยากยิ่งเพราะเหตุใด เพราะว่าคนที่จะพูดให้คนศรัทธา มันเป็นเรื่องยากมันเป็นเรื่องยากมากเลยนะคะว่าจะพูดยังไงให้โยมศรัทธามาปฏิบัติธรรม แต่สำหรับแม่ชีแล้วแม่ชีคิดว่าพระสงฆ์นะคะ ที่เก่งๆมีมากมายค่ะ พระสงฆ์ที่เก่งๆมีมากมายที่ท่านสามารถที่จะสอนเราให้เราถอนรากถอนโคนกรรมได้ แต่บางครั้งเนี่ยด้วยเหตุปัจจัยจากวินัยก็ไม่สามารถที่จะ พูดแบบที่แม่ชีพูดได้ ก็ไม่สามารถทำแบบที่แม่ชีทำได้เพราะว่าวินัยเป็นข้อจำกัดทำให้ ปรับเป็นอาบัติหนัก ก็เลยต้องเป็นหน้าที่ที่แม่ชีรับผิดชอบมาเพราะว่า วันแรกที่บวชแม่ชีก็จุดธูปบอกพระประธานเลยว่าแม่ชีถวายชีวิตพระพุทธศาสนา ถวายชีวิตแด่องค์ปฏิมาคือเกิดมาเป็นคนแล้วพอรู้ว่าการนั่งหลับตาทำให้ผู้คนหลุดพ้นได้ สามารถทำให้คนที่ตายไปแล้วอนุโมทนาบุญได้นั่นเป็นสิ่งที่แม่ชีคิดว่าในโลกนี้ไม่มีใครเท่าพระพุทธเจ้า คือ รถชนคนตายนะคะ รถทับสมอง แตกตาย ดวงวิญญาณก็ไม่มีสมองค่ะ รถทับรถชนสภาพ ขี้โครงหักไส้แตก วิญญาณเป็นแบบนั้นค่ะ เพราะอะไรเพราะว่าคนที่ตายนี้ไม่เคยสร้าง ไม่เคยนั่งกรรมฐานพิจารณาว่ากายนี้ไม่ใช่ของเรา พอตายปุ๊บก็ ยังยึดติดกับสังขารยังเจ็บปวดอยู่คือรถชนยังไงก็ยังเจ็บปวดอยู่อย่างนั้นแต่ถ้าเรานั่งเจริญวิปัสสนากรรมฐานและระลึกถึงความตายอยู่เป็นนิดเนี่ยเมื่อไหร่ตายก็ไปดีค่ะจิตดวงสุดท้ายไปดี ถามว่าแม่ชีรู้หมดทุกเรื่องไหม ไม่ได้รู้ทุกเรื่องค่ะ รู้เฉพาะทุกข์ถามว่ารู้ทุกเรื่องได้ไหมไม่เป็นประโยชน์เลยค่ะมีคนมาถามแม่ชีว่าแม่ชีช่วยดูหน่อยตีว่าเมื่อวานผมไปทำอะไรมา แล้วโยมไปทำอะไรมาจะมาให้แม่ชีบอก โยมก็รู้ว่าโยมไปทำอะไรมาอย่ามาท้าทายกับแม่ชีอย่างนี้เลยมันเสียเวลา อย่างนี้เขาเรียกว่าปรามาสผู้รักษาศีล คือเหมือนกับ ทดสอบนะทดสอบญาณแต่ถ้าไปเจอใครอย่าทำอย่างนี้เลยค่ะเสียเวลา ก็อยากบอกว่าชีวิตนี้น้อยนักนะคะเหมือนกับพระสังฆราชท่านกล่าวไว้ ชีวิตนี้น้อยนักเรามีโอกาสทำอะไรได้ต้องหลายอย่างนะคะในวันวันหนึ่ง ทำหน้าที่ของเราไปว่าเราประกอบอาชีพอะไรเราก็ทำไป ด้วยใจที่เต็มร้อย คือค้าขายอะไรก็ค้าขายไป แต่อย่าไป ทำอะไรที่มันผิดศีลผิดธรรมเพราะว่าไม่งั้นเงินที่เราได้มามันก็จะไม่เหลือให้กินให้เก็บ มีคนถามแม่ชีวันหนึ่งเป็นร้อยๆคนว่าทำไมหนูมีแต่หนี้ หนูไม่เคยหมดหนี้เลยผมไม่เคยหมดหนี้เลยโอ้โหตอนเด็กๆคุณขโมยขนาดนี้ พ่อแม่เขาทำเหนื่อยจะตายกว่าจะเขาจะได้เก็บไว้เงินไว้แล้วเขาซ่อนตรงไหนเราก็รู้อีกว่าเงินมันซ่อนอยู่ตรงไหนพอเราไปล้วงไปฟักออกมาพอเรารับผิดชอบชีวิตตัวเองเราก็เป็นหนี้อยู่อย่างนี้ แล้วเขาก็เลยถามว่าวิธีแก้ไขทำไงเขียนค่ะเอาตังค์ใส่ซอง เอาไม่ต้องเยอะ300 บาทใส่ซองแล้วเขียนหน้าซองว่าเงินที่หยิบหรือยืมแม่มา เงินที่หยิบหรือยืมพ่อมาแล้วเอาไปให้แม่บอกว่าเนี่ยตั้งแต่หนูเกิดมาเนี่ยหนูอาจจะหยิบยืมแม่มาแล้วหนูไม่เคยคืนให้ หนูคืนให้แม่แล้วนะแม่กับหนูหมดกรรมกันแล้วนะ แค่นี้ค่ะชีวิตจะดีขึ้นแบบ พลิกฝ่ามือเลยค่ะ นี่เรื่องที่ เรื่องที่เราคาดคิดว่า กรรมจากอดีตทำให้เราเป็นหนี้ไม่ใช่นะคะ ตั้งแต่เราอยู่ในท้องเราก็เป็นหนี้แม่แล้ว นะคะ เราอยู่ในท้องเขา9 เดือน เราทำให้เขา ร่างกายเขาขยายขึ้น แล้วก็จะต้องมีเราเนี่ยเราต้องชดใช้เขา ทุกเส้นขนเลยค่ะ แต่ถ้าไม่มีการเจริญวิปัสสนากรรมฐานไม่มีทางได้ใช้ ชีอยากบอกว่า เงินที่เป็นปัจจัยที่5สามารถซื้อได้ทุกอย่าง แต่ซื้อให้หมดกรรมไม่ได้นอกจากต้องทำเอง แล้วก็เรื่องที่พวกเราต้องรู้นะคะคืออย่าปล่อยโอกาสให้มันหมดไปกับความโกรธความหึงหวงความอยากได้อยากมีอยากเป็นเพราะว่า อะไรก็ไม่เที่ยง วันนี้ คิดว่าสุขภาพดี ปิดโทรทัศน์แล้วอาจจะตกบันไดก็ได้ นะคะเดินมา เปลี่ยนช่องอาจจะทำให้วูบไปก็ได้อะไรก็เกิดขึ้นได้อันนี้แม่ชีไม่ได้แช่งนะคะแม่ชีพูดถึงความไม่เที่ยงที่มันจะเกิดขึ้นกับเรา คือเดินอยู่ดีๆขาอาจพลิกแล้วหักไปเลยก็ได้ คือทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญค่ะเขาจะให้เห็นเป็นสัจธรรมว่าช่วงที่คุณ ขาขึ้นนะคะยศลาภยศสุขสรรเสริญเกิดขึ้นกับคุณคุณต้องพยายามตักตวงบุญเอาไว้สร้างบุญในพระพุทธศาสนา ทำไมต้องสร้างบุญในพระพุทธศาสนาเพราะพระพุทธศาสนา สอนให้เชื่อผลของการกระทำว่าทรัพย์สินที่คุณหามาได้ไม่สามารถเอาติดตัวไปได้เลย แล้วทำไมต้องพระพุทธศาสนา ก็เพราะว่า จะได้ตัดความตระหนี่ไปได้ หลายๆท่านหลายๆท่านนะคะมีความเชื่อว่าการสวดมนต์นะคะออกเสียง การสวดมนต์ออกเสียง ไม่เกิดอานิสงส์ ไม่ชีจะบอกให้นะคะว่าเสียงเท่านั้นที่สามารถที่จะพูดในสิ่งที่ดีๆแต่วันหนึ่งเราจะพูดดีเรื่องใครคงไม่ได้พูดเรื่องดีทั้งวันเราอาจจะพูดเรื่องที่ เรื่องคนอื่นเรื่องความผิดคนอื่นเรื่องทุกข์ของคนอื่นแต่ถ้าเกิดว่า เราสวดมนต์ ก่อนที่เราจะสวดมนต์นะคะสมาทานศีลห้าเสร็จแล้วจะสวดมนต์บทไหนสวดไป เลยนะคะ อานิสงส์ที่เราสวดมนต์ไว้จะส่งผลให้ไม่ว่า เราจะ พูดกับใคร คนนั้นจะ ฟังเสียงเราด้วยความเคารพ แต่ถ้า เราสวดมนต์โดยที่เราไม่สมาทานศีลห้าแค่เราสวดเราก็จะไออยู่อย่างนั้นแล้วค่ะ นี่คืออานิสงส์ของ พุทธานุภาพธรรมานุภาพและสังฆานุภาพต้องเรียกว่า ความอัศจรรย์ของพระพุทธศาสนา ในต้องบอกว่ารายการแสงส่องธรรมที่แม่ชีจัดรายการมาตั้งแต่พ.ศ. 2547 จนถึงวันนี้เนี่ย คนดูนะคะคนดูทั้งหมดทั้งสิ้นเนี่ยน่าจะเป็นหลายล้านคนนะคะแต่ในแต่ละอาทิตย์แต่ละอาทิตย์แล้วก็ทุกคนก็มุ่ง พุ่งตรงมาเพื่อจะ แก้ไขชีวิตที่ทำผิดไว้ไม่ถูกต้อง ถามว่าแม่ชีสามารถแก้ไขกรรมให้โยมได้ไหมแม่ชีบอกได้ แต่แม่ชีล้างกรรมให้โยมไม่ได้หรอกเพราะโยมต้องปฏิบัติธรรมเอง ในส่วนที่ โยมท่านนี้ถามว่าการปฏิบัติธรรมเป็นเรื่องยากจะให้คนรักษาศีลเป็นเรื่องยากยากจริงๆค่ะถ้าไม่มีศรัทธาคงไม่ได้ ต้องขอบคุณครูบาอาจารย์แล้วก็ขอบคุณพ่อแม่ที่สอนสั่งในเรื่องของความคิดให้รู้จัก ยึดมั่นกตัญญูในคุณของผู้ที่มีพระคุณทุกคน เพราะว่าถ้าเกิดไม่มีตรงนี้ก็คงไม่ได้มานั่งพูดอยู่อย่างนี้10 กว่าปีนะคะที่อยู่กับรายการแสงส่องธรรม ก็อาจจะมีเทปซ้ำบ้าง อาจจะมีข้อความซ้ำๆบ้างอาจจะตอบซ้ำๆบ้างแต่ก็เป็นการเตือนสติท่านผู้ชมว่า อย่าประมาทกับชีวิตนะคะแล้วก็อะไรก็แล้วแต่ที่เกิดขึ้น ที่เราทำไปแล้ว หรือว่าเพิ่งมาเจอกันวันนี้เพิ่งมาเปิดเจอกันวันนี้ ก็ไม่เป็นไรอะไรที่ทำไปแล้วลืมไปก่อน นี่ค่ะที่ทำไปแล้วอยู่ตรงนี้ค่ะ ที่ทำไปแล้วอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วเราไม่ทำอีก พูดดีคิดดีแล้วทำดีไปเรื่อยๆใครเขาจะเลวเรื่องของเขาไม่ใช่เรื่องของเรา ไปเรื่อยๆค่ะ บุญไม่ได้อยู่ที่วัดบุญอยู่ที่ตัวเราค่ะพูดดีคิดดีทำดีไปเรื่อยๆมีหน้าที่ทำอะไรทำไป จนวันหนึ่งนะคะที่เราจะสิ้นใจ กรรมที่เราทำไว้ กรรมที่เราทำไว้เคยตีมดเคยตีหมาเคยฆ่าแมวไว้มันจะส่งผลมาให้หมอเขารักษาเรา นะคะจิตดวงสุดท้ายของเราที่เราทำกรรมอะไรไว้ กรรมตรงนี้จะปรากฏในขณะที่เราใกล้ตายแต่ถ้าเราพูดดีคิดดีทำดีไว้แล้วเราเจริญวิปัสสนากรรมฐานเป็นนิจสวดมนต์อยู่เป็นประจำอานิสงส์จะส่งผลให้กรรมอันนี้ตามเราไม่ทัน ในชาตินี้ก็ได้ เราอาจจะไปอย่างสงบเลยก็ได้และเหตุปัจจัยทั้งหมดทั้งสิ้น ในเรื่องที่เกิดขึ้นในชีวิตนะคะ มีคนบอกว่า รักษาศีลมันต้องขาวอะค่ะ มันจะต้องไม่มีแป้งติดหน้ามันจะต้อง ทุกอย่างมันต้องเป๊ะค่ะ แต่แม่ชีอยากบอกว่า ไอ้ที่บริสุทธิ์ต้องใจค่ะ นะคะก็พอมาปฏิบัติธรรมแล้วอย่ามองความผิดคนอื่นนี่ถือว่าสุดยอดนะคะธรรมะ เป็นธรรมะที่สุดยอด แม่ชีถูกถามทั้งวัน ถามว่าแม่ชีเบื่อหน่ายไหมถ้าไม่มีคนถามนะแม่ชีจะไม่รู้ธรรมะเลย มีคนที่เข้ามา นั่งอยู่ประมาณ700กว่าคน แม่ชีบอกว่าโยม ทำไมโยมไม่กินข้าว ท่านเชื่อไหมคะว่าคนในศาลา มองมาที่แม่ชีคนเดียวเลย ทำไมโยมไม่กินข้าว โยมรู้ไหมทำไมโยมเป็นแบบนี้ โยมส่ายหน้า บอกอดีตชาติ โยมเอาของมีพิษให้คนอื่น คนอื่นหมายถึงพี่น้องโยมนะเพราะว่าพ่อแม่มีทรัพย์ เอาของมีพิษให้เขากินตลอดเวลา จนในที่สุดเขาตายไปแล้วได้ครอบครองสมบัติ พอเกิดมาชาตินี้เนี่ยโยมกินสบู่ตั้งแต่อายุเท่าไหร่ คนในศาลาฮือฮาค่ะว่าแม่ชีรู้ได้ไงเขากินสบู่ รู้จัก การเจริญวิปัสสนาเนี่ยค่ะถึงรู้ คือ โยมเขาก็บอกว่าเขาก็แปลกใจว่า เนี่ยพอลูกซื้อสบู่มา พอได้กลิ่นสบู่ก็ต้องไปแอบกินอยู่ ในห้องน้ำอะค่ะ สามีซื้อสบู่มาคือเดี๋ยวนี้เป็นสบู่เหลวแล้วก็ยังแอบดื่ม นี่คือกรรมที่ทุกคนในบ้านเป็นทุกข์หมดว่า เอาไปหาหมอไปหาจิตแพทย์ ก็ไม่ได้คำตอบ แล้วชีก็เลยบอกว่าเอาอย่างนี้โยมมารักษาศีล ในพรรษาเนี่ยโยมรักษาศีลนะ อาทิตย์ละ2 วันวันเสาร์กับวันอาทิตย์2 วันโยมอย่าพูดกับใครนะ แล้วก็สบู่ที่โยมอยากกินน่ะโยมเอามาด้วย ก็เลยถามยี่ห้อว่า โยมกินสบู่ยี่ห้ออะไรเนี่ย ที่โยมกินมา กินทุกยี่ห้อค่ะอะไรอร่อยที่สุด สบู่เด็กอร่อยที่สุดเพราะมันหวาน นี่เรื่องจริงนะคะที่เกิดขึ้น ธรรมะนี้ ไม่ได้ไปอ่านมาหรือว่าหยิบยกเขียนขึ้นพูดขึ้นมาลอยๆแต่มีเหตุผล แล้วบอกให้เขามาปฏิบัติธรรมในพรรษาเพราะว่าอานิสงส์ที่พระท่านครองผ้าในพรรษา แล้วก็มาปฏิบัติร่วมกับท่านจะส่งผลให้เกิดการอโหสิกรรมต่อกัน เขาถามว่าเขาจะต้องทำอย่างไรบ้าง รับศีลแปดพอรับศีลแปดเสร็จ ก่อนจะนั่ง ให้กล่าวคำว่า กรรมใดก็ดีที่ข้าพเจ้าเคยล่วงเกินผู้อื่นด้วยการใช้พิษ นะคะขอให้พิษทั้งหลายที่ใช้ด้วย ใช้ที่ข้าพเจ้าใช้ด้วยความโลภ อยากจะได้ทรัพย์สินของผู้อื่นเนี่ย ขอให้พิษทั้งหลายจงส่งผลเป็นอโหสิกรรมให้แก่ข้าพเจ้าด้วย เขาบอกว่าแปลกจังทำไมไม่อุทิศให้กับคนที่ตายไปด้วยพิษเอ้าถ้าโยมไม่โลภโยมจะไปใช้พิษฆ่าเขาเหรอ ก็มาปฏิบัติธรรม ได้ประมาณ4 ครั้งค่ะ แล้วก็กลับมาบอกว่า ชีวิตดีขึ้น เริ่มทานข้าวแล้ว คือมันมีเรื่อง <laughs> มากมายในโลกนี้ที่เรายังไม่รู้นะคะแต่เราเห็นเนี่ยเดินเข้ามาเนี่ย เราไม่รู้เลยว่าเขาทุกข์อะไร แต่พอมานั่งรวมกันแล้วอัศจรรย์ของ คำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ให้เห็นเป็นอัศจรรย์เลยว่าทุกคนตกตะลึง ทุกคนตกตะลึงว่าเฮ้ย แม่ชีรู้ได้ไงว่าเขากินสบู่มาอ๋อธรรมะของพระพุทธเจ้าค่ะ พอปฏิบัติจนถึงขั้นอุกิจแล้วเนี่ย มันไม่มีอะไรเข้ามา มันไม่มีอะไรเข้ามาเกี่ยวข้องกับอารมณ์เราเราบอกเพราะเราอยากให้เขาพ้นทุกข์เราไม่ได้บอกเขาเพราะเราอยากได้ตังค์หรืออยากดังเพราะว่า มีคนคิดว่าแม่ชีอยากดัง ไม่ได้อยากดังเลยค่ะดังมันดังเอง ก็อยากบอกท่านผู้ชมว่า ชีวิตใครชีวิตมัน ถ้าเรายึดมากๆเราก็ทุกข์มาก จะ ลูกตายสามีตายมันเป็นความโศกเศร้าอยู่แล้วแล้วเวลาที่เราตายก่อนที่เราจะตายเราฝึกตายกันตั้งแต่วันนี้นะคะ เราฝึกตายกันตั้งแต่วันนี้เจริญมรณานุสติไว้ ก่อนนอนก็สมาทานศีลห้า นะคะคืนนี้สมาทานศีลห้า ก่อนนอน สมาทานศีลห้าสมาทานแบบไหน นึกระลึกถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ไว้โยมศรัทธาพระสงฆ์องค์ไหน โยมศรัทธาหลวงพ่อทวดโยมนึกถึงหลวงพ่อทวดขึ้นมาอยู่เบื้องหน้าเลย แล้วโยมตั้งคำอธิษฐานสมาทานขึ้นว่ามะยังพันเตวิสุงวิสุงลักขณทายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ ทุติยัมปิมยังพันเตวิสุงวิสุงลักขณทายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะตติยัมปิมยังพันเตวิสุงวิสุงลักขณทายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ เสร็จแล้วโยมก็กล่าวคำนะคะ ไตรสรณคม ไตรสรณคมมีเป็นห้องๆนะคะ แปลเป็นภาษาไทยว่า แม้ครั้งที่หนึ่งก็ขอยึดพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นที่พึ่ง คือคำว่าพุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิและสังฆังสรณังคัจฉามิ ก็มีตติทุติตตินะคะอีกสามห้องพอดีแล้วก็ขึ้นคำว่าปานา ปานาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ทำไมต้องปานา ปานาเป็นคำของพระพุทธเจ้าค่ะ ปานาเป็นภาษาบาลีที่พระพุทธเจ้าดำริไว้ ว่าจะเว้นนะคะจะเว้นจากข้อต่างๆ5ข้อนี้แล้วก็นอนไป ก่อนที่เราสมาทานศีลห้าเสร็จเราอยากจะสวดมนต์ถวายพระพรถวายพรพระก็อิติปิโสภควาเสร็จแล้วก็กราบหมอน3ครั้ง ก่อนนอนอธิษฐานขออานิสงส์แห่งศีลนี้จงปกปักรักษาให้ข้าพเจ้าเป็นผู้ไม่ประมาท ให้ข้าพเจ้าเป็นผู้มีความ สำเร็จสมปรารถนาตลอดเวลาก็นอนไป ทำอย่างเงี้ยลองทำสักเดือนหนึ่งถ้าชีวิตไม่ดีขึ้นนะคะ เลิกทำค่ะ แล้วเคยทำอย่างไรก็ทำอย่างนั้น แม่ชีเชื่ออานิสงส์ของศีล เมื่อศีลบริสุทธิ์หมดจด อานิสงส์แห่งศีลนะคะจะเคลือบเรา เคลือบเหมือนเอาแลกเกอร์มาทาที่ตัวเรา ไปตรงไหนก็จะสว่างไสวต่อให้ผิวพรรณดำยังไงก็จะสว่างในท่ามกลางเพราะว่าศีล เป็นสิ่งเดียวที่เป็นสมบัติของมนุษย์ที่จะไม่ทำให้ตกอยู่ในอบาย และไม่ตกในที่ชั่ว ก็ต้องสร้างกำลังใจให้เกิดขึ้นนะคะว่าเราจะทำยังไงให้ชีวิตที่เหลืออยู่ที่มันน้อยนักเนี่ยให้มันมีค่ามากๆนะคะ รายการแสงส่องธรรมโดย การนำของ ทีมงานนะคะทุกครั้งที่ได้ มีโอกาสบรรยายผ่านรายการแม่ชีก็ได้ผลตอบรับกลับมาว่าโยมดูทีวีแล้วโยมรู้สึกอยาก ปฏิบัติธรรม แม่ชีไปเดินทางไปแทบจะทั่วโลกนะคะ แล้วก็ได้พบโยมที่แบบว่าเห็นแม่ชีนึกก็ฝันไป เฮ้ยแม่ชีตัวเป็นๆอยากจะเจอแม่ชีเพื่อจะพูดคุย เพื่อ อยากจะบอกให้แม่ชีบอกในสิ่งที่จะต้องแก้ไข ถามว่าแม่ชีดีใจไหม แม่ชีดีใจที่มีคนศรัทธาในพระพุทธศาสนา เพราะว่าแม่ชีเป็นบุคคลคนหนึ่งที่ลุกขึ้นมา นำคำสอนของ พระสัมมาสัมพุทธเจ้า สร้างคำสอนนี้ขึ้นมา ไม่ได้สร้างนะคะคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแต่นำขึ้นมาถ่ายทอดเป็นความรู้ ให้ท่านผู้ชมรายการแสงส่องธรรมนะคะ ได้รู้เห็น ในสิ่งที่ท่านไม่เคยรู้และท่านไม่เคยเห็น วันนี้ก็เวลาหมดพอดีนะคะ ตลอดเวลา1 ชั่วโมงเต็มแม่ชีคิดว่าท่านผู้ชมรายการคงได้อะไร มากมายจากรายการแสงส่องธรรมนะคะแล้วก็ ชีขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยแล้วก็โอกาสบุญกุศลของแม่ชีที่ได้มีโอกาส มาออกรายการแสงส่องธรรม บุญใดที่สร้างไว้ในพระพุทธศาสนาจากการสร้างวิหารลานเจดีย์และการ ส่งเสริมให้ญาติโยมปฏิบัติธรรม บุญใดที่ได้มีโอกาสสร้างและถวายอุปถัมภ์ พระสงฆ์ในเรื่องปัจจัยสี่แก่พระสงฆ์ที่เจริญวิปัสสนากรรมฐานธรรมใดที่วิเศษและเกิดกับพระสงฆ์แล้วขอธรรมวิเศษนั้นจงคุ้มครองท่านผู้ชมรายการแสงส่องธรรมทุกท่านนะคะให้ประสบความสำเร็จในชีวิตมุ่งหวังปรารถนาสิ่งใดขอความปรารถนานั้นจงพลันสำเร็จ จงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จด้วยค่ะ จบรายการนะคะแล้วอาทิตย์หน้าพบกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ